เพื่อที่จะเป็นไปตามแผนนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขณะเดียวกันเป็นเรื่องของการดึงการลงทุนโดยเฉพาะการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าคุณสุพัฒนพงษ์เนี่ยบอกไว้ตั้งแต่ช่วงปลายปีแพ็กเกจเนี่ยจะเริ่มช่วงต้นปีนี่แหละรอมา1เดือนสรุปสุดท้ายนี่ก็คือคลอดออกมาเนี่ยเมื่อต้นสัปดาห์นี้
ครับ อืม ใช่วันอังคาร <chuckles>
วันอังคารที่ผ่านมาแต่อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับใครที่มีแผนว่าจะซื้อรถ EV หรือรอไว้ตั้งแต่ช่วงปลายปีว่าเดี๋ยวจะซื้อในช่วงมกราคมหรือกุมภาพันธ์และมีนาคมที่จะมีมาตรการคลอดออกมาต้องเลื่อนออกไปอีกค่ะ
อืม ครับ อ้าวรอเก้ออีกแล้วเหรอครับ
ไปใช้นู่นเลยพฤษภาคม
โอ้โฮไตรมาสที่2 <chuckles>
แล้วที่สำคัญเนี่ยคือต้องรอลุ้นด้วยนะว่าตกลงค่ายไหนเนี่ยจะเข้าร่วมโครงการหลังจากที่เลื่อนกันมาหลายทีนะคะสำหรับแพ็กเกจในการอุดหนุนเพื่อที่จะให้ประชาชนได้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า
อืม
รถกระบะไฟฟ้ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเพื่อที่จะเป็นไปตามแผนนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ประเทศไทยจะสามารถทำได้ขณะเดียวกันเป็นเรื่องของการดึงการลงทุนโดยเฉพาะการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งบ้านเราเนี่ยเป็นการผลิตส่วนใหญ่ก็คือเป็นเครื่องยนต์สันดาปแบบเดิม
ครับ อืม อืม ครับ
ถ้าหากมีในเรื่องของการมีมาตรการต่างๆเข้ามาบอกอยากจะให้ค่ายรถยนต์เหล่านี้เนี่ยเอามาผลิตในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการกระตุ้นการลงทุนได้ส่วนหนึ่ง
อืม
จากที่ก่อนหน้านี้นะคะในฐานะประชาชนรอฟังข่าวว่าตกลงว่าจะมีแพ็กเกจอะไรออกมานี่ตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วคุณไอซ์เพราะว่าคุณสุพัฒนพงษ์เนี่ยบอกไว้ตั้งแต่ช่วงปลายปี
ใช่ครับ ครับ
แพ็กเกจเนี่ยจะเริ่มช่วงต้นปีนี่แหละรอมา1เดือน <laughs> รอไปอีกครึ่งเดือนสรุปสุดท้ายนี่ก็คือคลอดออกมาเนี่ยเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านต้นสัปดาห์เนี้ย
ใช่วันอังคาร <chuckles>
วันอังคารที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับใครที่มีแผนว่าจะซื้อนะคะรถ EV หรือรอไว้ตั้งแต่ช่วงปลายปีว่าเดี๋ยวจะซื้อในช่วงมกราคมหรือกุมภาพันธ์และมีนาคมที่จะมีมาตรการคลอดออกมาต้องเลื่อนออกไปอีกค่ะ
อืม ครับ อ้าวรอเก้ออีกแล้วเหรอครับ
ไปใช้นู่นเลยพฤษภาคม
โอ้โฮไตรมาสที่2 <chuckles>
แล้วที่สำคัญเนี่ยคือต้องรอลุ้นด้วยนะว่าตกลงค่ายไหนเนี่ยจะเข้าร่วมโครงการ
เออเพราะว่ามันต้องรอลุ้นเพราะเขาบอกเขามีเงื่อนไขว่าถ้าตอนนี้คุณยังผลิตในประเทศไทยไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวต่อไปคุณต้องมาผลิตชดเชยไงมันก็เป็นเงื่อนไขสำคัญรวมไปถึงเรื่องของแบงก์การันตีต่างๆที่ค่ายรถยนต์ต้องมีการวางด้วย
ใช่ โอ้โหพอเห็นแพ็กเกจออกมาแบบนี้ดิฉันก็เดี๋ยวกลับไปทบทวนดูกันในรายละเอียดมาแกะมาเคาะมาดูค่ะคุณผู้ชมคะว่าสุดท้ายเนี่ยเรื่องของการมาตรการส่งเสริม EV หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างมาดูรถยนต์ก่อนคุณผู้ชมเรามีทั้งหมด3รถยนต์
อืม ครับรถกระบะ
รถกระบะแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะคะใช้เกณฑ์อะไรเป็นตัวตั้งถ้าหากไปดูในเรื่องของรายละเอียดหลายคนอาจจะยังงงแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะเขามีการใช้เกณฑ์แบบไหนเอาเริ่มแบบนี้คุณผู้ชมเราขีดเส้นราคารถยนต์ไว้ที่2ล้านบาท
มอเตอร์ไซค์ครับ ครับ
ต่ำกว่า2ล้านเป็น1เงื่อนไข
อา
สูงกว่า2ล้านเป็นอีก1เงื่อนไขมาดูค่ะ ไม่เกิน2ล้านก่อน
อืม
คนส่วนใหญ่นี่มองนี้ดิฉันก็อยู่ในกลุ่มนี้
ผมก็กรุ๊ปนี้เหมือนกันครับ
ดิฉันนึกว่าคุณไอซ์จะกรุ๊ปนู้น
อ๋อไม่ไหวฮะ
7 ล้านบาทนะคะไม่เกิน2ล้านบาทค่ะนะคะสิทธิประโยชน์แน่นอนเลยว่าลดอากรขาเข้าสูงสุด
อืม
40%
ครับ
ปี 2565 ถึง 2566 นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณไอซ์จะมีเขาเรียกว่าจะมี
อืม
อากรขาเข้าณเวลานี้เนี่ยนะคะทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสัก2
ครับ
เรทอากรขาเข้าอยู่ที่ 40% กับเรทอากรขาเข้าที่สูงกว่า
อืม
40% ตอนนี้เนี่ยอากรขาเข้าถ้าหากลดสูงสุด 40% อย่างค่ายเกาหลีดิฉันไม่แน่ใจเพราะว่าคุณโก้เนี่ยเล่าให้ฟังแล้วบอกว่า
ครับ
สำหรับจีนนี่เป็นศูนย์อยู่แล้ว
อืม
เกาหลีก็จะเป็นอีกเรทหนึ่งนะคะแล้วก็แน่นอนว่าจะมีหลายๆค่ายที่สูงกว่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเป็นการลดให้ค่ายเกาหลีอยู่ที่40ลดสูงสุดคือ40แต่ว่าถ้าหากตอนนี้ขาเข้ามากกว่า40 เป็น80ถ้าหากลดไม่เกิน2ล้านก็ลดสูงสุด40เท่ากับว่าลดอากรขาเข้าจะอยู่ที่
ครับ อา อืม ครับ ก็ลดได้สูงสุด 40 อ๋อ
40%
ครับ
นะคะส่วนการลดภาษีสรรพสามิตก็จะเป็นอีก1ต่อนะคะ
อืม
ภาษีสรรพสามิตจาก 8% ก็จะเหลือ 2% แล้วก็แน่นอนว่าจะมีเงินอุดหนุนเพิ่มเติม แบตเตอรี่ต่ำกว่า30กิโลวัตต์ ได้ 70,000 แบตเตอรี่30กิโลวัตต์ขึ้นไปได้
อืม
150,000
ครับอันนี้คือให้กับค่ายรถยนต์
ให้กับคนซื้อแหละคุณไอซ์ค่ารถยนต์นี่แหละแต่ว่า
ก็คือ ค่ายรถยนต์แล้วค่ายรถยนต์ไปหักกับคนซื้ออีกทีในราคารถ
ทั้ งหมดเนี่ยคือเราจะได้ทั้งหมด3ต่อ
ครับ
สำหรับรถยนต์ต่ำกว่า2ล้านบาทลดอากรขาเข้า
อืม
ลดภาษีสรรพสามิตและได้เงินอุดหนุนเพิ่มเติมด้วย
อืมแต่ถ้ามาดูรถที่ราคาเกิน2ล้านอ่ะ2ถึง7ล้านลดอากรขาเข้าสูงสุดนี่แค่ 20% นะครับปี65ถึง66ลดภาษีสรรพสามิตจาก
ค่ะ
8% เป็น 2% เหมือนกันแต่ไม่มีเงินอุดหนุนให้นะ
ไม่มีอันนี้สำหรับคนรวย
คนรวยอยู่แล้วไง <laughs> มองแล้วไม่น่ามีปัญหาส่วนลดตรงนี้
<laughs> คนรวยไม่ต้องเงินอุดหนุน ใช่ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคุณผู้ชมคะเงื่อนไขของการรับสิทธิ์ ผู้ประกอบการเนี่ยต้องเป็นผู้ประกอบการในประเทศ
ครับ
แล้วก็มีแผนที่จะประกอบรถยนต์ในประเทศไทยชดเชยและต้องคลอดออกมาปีนี้เท่าไหร่แล้ว 65ต้องคลอดออกมาในปี67น่ะ
อืม ปีนี้65ครับ อีก2ปี
เท่ากับจำนวนรถยนต์ที่นำเข้าในช่วงปี65ถึง66
ครับ
ยากไหมคุณไอซ์แล้วอัตราส่วนในการนำเข้า1คันเนี่ยต้องผลิตรถยนต์ให้ได้ 1คันครึ่ง
อืม คือพูดง่ายๆคือคุณต้องมาตั้งโรงงานในประเทศไทยอ่ะแล้วก็ต้องผลิตชดเชยที่คุณนำเข้ามาก่อนหน้านี้ทั้งหมด
ใช่ นำเข้า2คันต้องผลิตคืน3คัน
ครับ
นะคะอันนี้เป็นรถยนต์ เอารถกระบะบ้างดีกว่า รถกระบะนี่บ้านเราก็ใช้เยอะนะคะ ราคาขายปลีกแนะนำเนี่ยที่ทางครม.เขาบอกว่าราคาต่ำกว่า 2 ล้านบาท สิทธิประโยชน์ก็คือได้ภาษีสรรพสามิตเป็นศูนย์ไปเลยคุณไอซ์แล้วก็ได้เงินอุดหนุนนะคะอยู่ที่ 150,000 บาทนะคะสำหรับรถ BEV ก็คือรถ EV นี่แหละ ส่วนแบตเตอรี่ก็คือ 30 กิโลวัตต์อาวขึ้นไปเฉพาะผลิตในประเทศเท่านั้นถึงจะได้ส่วนลดตรงนี้ 150,000 บาท
อ่ะดูต่อไปเลยนะฮะ
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์นี่ราคาขายปลีกแนะนำเขาบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ EV เนี่ยไม่ควรเกิน 150,000 บาทนะครับสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับเงินอุดหนุนเป็นส่วนลดไปเลย
ค่ะ
18,000 บาทต่อคันด้วยกัน
ค่ะ
แต่ก็ยังมีเงื่อนไขเหมือนกันว่านี่ไงต้องมาผลิตชดเชยภายในปี 2567
สัดส่วนเท่ากันคือนำเข้า1คันต้องผลิตคืน 1.5 คัน
1.5 คัน
ทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ชมคะเป็นมาตรการที่คลอดออกมาแล้วก็แน่นอนว่ามาดูว่าโอกาสที่ค่ายรถยนต์เนี่ยที่จะใช้สิทธิ์นี้มีอะไรบ้างก่อนหน้านี้เขาเคยมีการเปิดให้ค่ายรถยนต์เนี่ยนะคะได้แสดงความจำนงว่าคุณเนี่ยต้องการได้รับการส่งเสริมจากBOI
ครับ
มากน้อยแค่ไหนที่เขาบอกว่าไปเปิดไว้แล้วก็ยังไม่ต้อง ลงทุนก็ได้
เหมือนไปแสดงความจำนงไว้ก่อนว่าสนใจ
เพื่อที่จะขอใช้สิทธิ์นะคะมีค่ายรถยนต์ที่โอกาสจะใช้สิทธิ์อันนี้เราเคาะออกมาให้คุณผู้ชมดูแล้ว ว่าใครที่อาจจะผลิตในประเทศบ้างนะคะจริงๆแล้วสำหรับ list รถยนต์ที่เขามีการขอยื่นกับ
ครับ
BOI มีมากกว่านี้นะคุณไอซ์แต่บางค่ายเนี่ยเขาอาจจะไม่เอา Toyota Honda Nissan Mitsu Mercedes-Benz MG แล้วก็ Great Wall Motor อันนี้เป็นค่ายยุโรปค่ายเดียวที่วางแผนที่จะผลิตในประเทศไทย
ครับ อันนี้คือน่าจะมากันแน่ๆ
แน่ๆน่าจะ <laughs> แต่พอดูหลักเกณฑ์เงื่อนไขแล้วคุณผู้ชมคะต้องไปคุยทำข้อตกลงกับกรมสรรพสามิต นะคะจะได้รับเงินอุดหนุนแล้วก็ภาษีเนี่ยไปที่ผู้ประกอบการประเภทรถยนต์ครอบคลุมรถยนต์รถกระบะรถจักรยานยนต์แต่ว่าเงื่อนไขหนึ่งที่จะต้องมีการตกผลึกแล้วก็ต้องมีกรอบออกมาเนี่ยคือเรื่องของการทำแบงก์การันตี ถัดไปเลยค่ะ แบงก์การันตีผู้ประกอบการต้องวางเงินค้ำประกันนะคุณไอซ์แต่ว่าอันนี้ยังไม่มีรายละเอียดออกมาในกรณีที่ไม่ทำตามข้อตกลงหมายถึงว่าพอถึงเวลาปี
ครับ
67 แล้วคุณไม่สามารถที่จะวางแผนการผลิตแล้วชดเชยกับสิ่งที่รถนำเข้ามาได้1ต่อ 1.5 คันเนี่ยต้องคืนเงินอุดหนุนเต็มจำนวนพร้อมกับดอกเบี้ย
ครับ
ต้องยึดเงินค้ำประกันจากธนาคารคือยึดแบงก์การันตีแล้วก็ไม่ได้สิทธิ์ในการลดอัตราภาษีด้วย
ใช่แล้วเขาบอกมีอีกหนึ่งเงื่อนไขนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับบอกว่าถ้าสุดท้ายแล้วทุกอย่างเดินหน้าแต่ถ้าผลิตชดเชยไม่ได้ตามเงื่อนไขเนี่ยเขาบอกว่าต้องคืนเงินอุดหนุนเต็มจำนวนพร้อมดอกเบี้ยแล้วก็จะถูกยึดแบงก์การันตีทั้งหมดเลย
ค่ะ
อันนี้แหละมันก็ต้องกลับมาคิดหนักเหมือนกันนะว่าแผนในการผลิตต่างๆเนี่ย มันจะได้ตามแผนหรือเปล่าเนี่ย
จะได้ตามแผนไหมตอนนี้ก็เดี๋ยวเราดูค่ะเนี่ยค่ายจีน MG Great Wall Motor ต่างๆเนี่ยก็เริ่มคึกคักกันแล้ว
ครับ